สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ NuBim อ่ะไม่ได้มาลงแรงคนเดียวนะ ให้น้องๆใน clan มาแบกเหมือนเดิมเลยค่ะ <laughs> ก็จะเป็นยังไงก็ให้ทุกคนไปดูกันด้วยนะคะ ไปดูกัน ในขณะที่น้องๆนะคะ เขากำลังบวกกันอยู่นะคะกำลังแบบว่า บู๊กันอยู่ตึงเครียดกันอยู่นะคะ เราก็ยังเก็บของเหมือนเดิมค่ะทุกคน ไม่รู้เป็นไรนะคะ ถึงของจะมีแล้ว ก็ยังเก็บ ไปเก็บมาอยู่นะคะ เดินไปมันมา ดูซิมีตัวไหมเอ๊ะน้องโดนแล้วน้องโดนแล้วต้องไปดูแล้วค่ะ ช่วยน้องดีกว่า ทุกคนเห็นคนไหมคะ เห็นตัวไหม เอ๊ะนั่นไงนั่นไง ยิงเลย นี่ ช่วยน้องได้นิดเดียวนะคะ <laughs> วิน้องโดนแล้ว น้องตายแล้วไปดีกว่า ทุกคนคะเมื่อกี้ทุกคนเห็นคนไหมคะ อยู่ข้างบนตรงนู้นน่ะ ตายแล้วอย่าให้เขาเห็นเรานะ ซูมไม่ได้ซูมดูกัน อะไรเขาลงมาแล้วค่ะ นี่ โอ้ไม่โดนเลย ตามเขาไปดีกว่าค่ะ ตามตามเอ๊ะไปไหนแล้วนี่ไงโอ้วิ่งเร็วมากเลย เจาะ ice wall เลยค่ะ เจาะ ice wall เลย มา อุ๊ย เกือบตายแน่ดีนะคะ ตั้ง ice wall ทันนะ ไม่งั้นตายแน่เลย เข้าไปกันเถอะค่ะ อ๋อหมดแล้วนะคะสองตัวตรงนี้ ต่อไปก็เหลือแค่คนเดียวนะคะ มาดูนะคะว่าเราสามคนจะสู้หนึ่งคนได้หรือเปล่า เขาจะเก็บสามหรือเปล่านะคะ นั่นไงน้องเราโดนไปแล้วนะคะ เหลือเรากับน้องสองคนแล้วนะคะ อุ้ยน้องโดนอีกคนแล้วค่ะ ใจเย็นนะศัตรูอย่าเพิ่งมานะ นี่มาแล้วมาแล้ว นี่แน่เป็นไงล่ะ ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบนะคะ อย่าลืมกดใจแล้วก็กดติดตามให้NuBimด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ